สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 317 นะครับ เป็น EP ที่ 317 ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ลง 1 วันพอดี ติดภารกิจวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ วุ่นวายหลายเรื่องเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี วันนี้มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้นะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ FC กันอีกเช่นเคยนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 3 ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 0637973771 นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ QR code ของ Line นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ พี่ FC ทุกท่านนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็มี EP นี้ก็จะมีมีดนะครับ มีมีดแล้วก็มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ วันนี้มีพระเครื่องน้อยเครื่องรางเยอะนะ แต่ก็ บอกก่อนเลยว่าชุดนี้สวยจริงนะครับ สวยจริงๆ PPFC ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มีมีดไซส์ใบ 5 นิ้ว ฝักหลุมด้าม9นะครับ ฝักหลุมด้าม 9 นิ้ว มีเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับ มีเขี้ยวเสือพ่อปาน มีแหวนพ่อเดิม 3 วงนะครับ เป็นแหวน นพเก้า 1 วงนะครับ แล้วก็เป็นแหวนเนื้อเงินกับเนื้อทองคำลายธงชาติ 2 วงนะครับ แล้วก็มี ปลายงานะครับ ปลายงาแกะ พระพุทธนะครับ ปิดตามหาอุดนะครับ ปิดตามหาอุดแล้วก็นี่ อันนี้ปิดตานะครับ นี่ปิดตามีสองฝั่งนะครับ มี2พิมพ์นะครับ แล้วก็มีงาแกะพระพุทธ มีเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับ มีรูปถ่ายพ่อเดิม มีเหรียญโล่พ่อเดิม ลงยาลายธงชาตินะครับ แล้วก็มี งาแกะนะครับราหูพ่อน้อยนะครับ มีเสือพ่อเดิม วันนี้มีเสือพ่อเดิม2ตัวนะ เอ้ยมีสิงห์ขออภัยด้วยมีสิงห์พ่อเดิม2ตัวนะครับ มีเสือพ่อปาน2ตัว มีประคำมืองาแกะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ1เส้น แล้วก็มีระฆังหลังค้อน มี แหวกม่านมารวิชัย อกใหญ่หน้าใหญ่ยุคต้นข้างเรียบนะครับหนึ่งองค์ มีสมเด็จ เอ้ยใช่ขออภัยนะครับ มี <laughs> วันนี้ล้วนเลย มี รูปหล่อพ่อพรหมเขากว้างหลังเตารีดนะครับ แล้วก็มีหนุมานพ่อสุนมีเบี้ยแก้ปุรอด มีตะกรุดเงินพ่อเดิมนะครับ ตะกรุดเงินพ่อเดิม ตะกรุดเงินพ่อเดิม9ดอกเขาเรียกตะกรุดมันเป็นสร้อยนะครับเป็นสร้อยตะกรุดสร้อย พ่อเดิมเนื้อเงินนะครับ วันนี้ก็มีมาไม่เยอะมากแต่ผมบอกเลยว่า สวยจัดทุกรายการแล้วกันแล้วก็ราคานะครับผมบอกก่อนเลยว่าราคาจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้ PPFC ท่านไหนนะครับ ชอบหรือสนใจก็แคปรูปทักมาสอบถามราคาได้เลยนะครับใจร้อนโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้หน้าช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้หน้าช่องเรียบร้อยแล้วสามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับก็ กฎกติกาของช่องนะครับมีอยู่เสมอนะครับให้ PPFC ทุกท่านนะครับศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ ก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับก่อนบูชา ควรศึกษา นะครับหมายความว่า PPFC จะเช่าสิงห์ผมเนี่ย PPFC ต้องไปศึกษาเรื่องสิงห์มาก่อนนะครับศึกษาดูว่าเขาเล่นกันแบบไหนดูยังไงนะครับตำหนิยังไงดูยังไงแบบไหนนะครับ แต่ละหลายที่และแต่ละหลายทางจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าดูไม่เป็นนะครับเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูนะครับ พี่ๆแต่เอาในหลักความเป็นจริงเลยนะผมอยากให้พี่ FC ทุกท่านนะครับศึกษาก่อนที่ จะบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะลองศึกษาก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางผมไปเหมาบ้านมานะครับผมต้องดูแท้ดูดีอยู่แล้วนะ ผมต้องดูแท้ดูดีอยู่แล้วที่เอามาแบ่งปันให้พี่ FC ทุกท่านบูชาเนี่ย คราวนี้ ขึ้นอยู่กับตัวพี่ FC และพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ขึ้นอยู่ที่พี่ๆแหละว่า ต้องศึกษาก่อนที่จะเก็บสะสมหรือก่อนจะเก็บบูชาต้องควรศึกษาให้เป็นนะครับ ให้เป็นนะจริงๆอ่ะ พระเครื่องและเครื่องรางนะผมบอกเลยว่า พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะ ต้องศึกษามาก่อนอยู่แล้วต้องพอเป็นมามั่งอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละคนนะ บูชาผมไปนะครับโทรมาขอบคุณหลายท่านนะชอบกันหลายท่านนะครับ บอกว่าพระเครื่องผมดูง่ายสวย นะครับดูง่ายสวย แล้วก็ หลายๆท่านนะครับ ที่โทรมาสอบถามผม บอกว่าราคาทำไม ถูกจังผมบอกเลยว่าของผมนะเป็นพระเหมาบ้าน นะครับราคาจับต้องได้ที่ผมพูดนะครับราคาจับต้องได้ พี่ๆ FC หลายๆท่านรู้นะครับก็ลองทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับผมใจดีคุยง่ายนะครับ ใจดีคุยง่าย เจอตัวจริงผมและชอบกันทุกคนนะผมบอกเลยนะครับ ก็ไม่รบกวนเวลาให้พี่มากแล้วกันนะครับ <coughs> ไม่รบกวนเวลามาก รายการแรกเลยเป็นมีดนะไซส์ใบ5นิ้วฝักลมด้าม9นิ้วนะครับนี่นะครับฝักลมด้าม9นิ้ว เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเล่มนี้นะครับนี่ ด้ามแกะนะครับ นี่ ด้ามแกะฤาษีนะครับเป็นด้ามงานะแกะลึกมากสวยๆเลย นี่แล้วก็ฤาษีเดินดง เป็นด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินนะครับแหม แปะตั้งลายเงินนะครับตอกลายเสมาเต็มใบนะครับนี่ มีดตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ นี่ ตอกลายเสมาเต็มใบสวยๆนะ สวยๆแหมแปะตั้งลายเงินนี่นะครับแหมแปะตั้งลายเงินสวยๆเลยเล่มนี้นะครับ สวยๆ PPFC ท่านไหนชอบนะผมแบ่งให้หลักพันเลยวันนี้นะครับแบ่งให้ ทุกท่านนะครับชอบทักมาสอบถามได้นะครับส่วนอันนี้นะเป็นเขี้ยวเสือตัวเล็กนะครับ เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะครับแกะเสือหลวงพ่อปาน นะตัวเล็กนะครับอันนี้ น่ารักนะนี่ สวยๆเลยเหมือนกันนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้ไม่แพงนะผมแบ่งให้ เดี๋ยวจะบอก ให้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ไม่แพงจริง นะเสือนี่เอา 1,500 นะครับจับต้องได้แน่นอน แหวนนพเก้าเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ แหวนนพเก้าเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับสวยๆเลยนะ แหวนเนื้อเงิน2482นพเก้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสวยๆราคานะไม่แพงนะพี่ FC จับต้องได้ เนื้อเงินด้วยนะครับได้เนื้อเงินด้วยนะ ราคาจับต้องได้นะครับไม่แพง แบ่งปันให้ทุกท่านเลยนะครับแบ่งปันให้ทุกท่าน ส่วนอันนี้นี่เป็นแหวนเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำลายธงชาติข้างเรียบนะครับนี่ แหวนเนื้อทองคำไซส์ใหญ่นะใส่นิ้วนางผมได้เหมือนกันนะครับนี่ แต่ คับหน่อยๆของผมนิ้วผมอ้วนนะ ไซส์ประมาณ60ได้นะครับไซส์ผู้ชายนะเนื้อทองคำลายธงชาติ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสวยจริงนะวงนี้ PPFC ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ ตอกประดิษฐ์นะครับ สวยๆเลย PPFC ท่านไหนดูชอบทักมาสอบถามผมได้นะครับ ทักมาสอบถามได้มี2วงนะครับวงนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลายธงชาตินะ วงนี้เป็นเนื้อเงินลายธงชาติตอกประดิษฐ์2ฝั่งนะครับนี่อันนี้ตอกด้านนอก อันนั้นตอกด้านในนะครับเนื้อเงินนะนี่ เนื้อเงินลายธงชาติสวยๆเลยนะพี่ FC นี่ ท่านไหนชอบนะครับทักมาสอบถามได้นะ นี่นะครับทักมาสอบถามกันได้ ราคาจับต้องได้แน่นอนสำหรับผมนะ ไม่แพงนะครับไม่แพงผมบอกเลยแหมเล็บยาวจังเลยจะตัดเล็บซะหน่อย ไม่แพงนะครับนี่ส่วนอันเนี้ย rare item นะครับ ปลายงาแกะนะครับหลวงพ่อเดิมนะ แกะพระพุทธนะครับนี่ ปางอุ้มบาทนะครับ แล้วก็เป็นปิดตามหาอุด สองฝั่งนะครับสองพิมพ์เป็นงาแกะนะครับปลายงาเลยนะนี่พี่ FC ผมบอกเลยว่าหายากมาก นี่นะครับ หายากมากๆนะ พี่ FC ไม่ต้องห่วงเลยว่าหายากจริง ไม่ค่อยเจอนะครับและดุ้นยังใหญ่นะครับนี่ ดุ้นยังใหญ่เลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับได้เอาไปนะตั้งบนหิ้งบูชานะครับ นี่ตั้งบนหิ้งบูชาได้เลยนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือจะเอาไปเลี่ยม กระเช้าเงินก็ได้นะครับนี่แต่ใหญ่หน่อยนะใหญ่หน่อยหายากด้วยนะครับใหญ่หน่อยแล้วหายากด้วยนะครับส่วนนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียแกะเสือเต็มตัว แกะเสือนั่งเต็มตัวจานเต็มตัวเหมือนกันนะ นี่ สวยๆเลยตัวนี้ จานเต็มสูบนะครับนี่ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาได้นะครับตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะ สวยสมบูรณ์ส่วนอันเนี้ย เป็นประคำมืองาแกะนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ประคำมือหลวงปู่ศุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่า ต้นๆเลยเหมือนกันเป็นงาแกะนะครับนี่ งาแกะนะทุกเม็ดนะครับ เป็นงาทุกเม็ดนะครับ PPFC สมบูรณ์มากนะ สมบูรณ์มากๆนี่ งาทุกเม็ดของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นงาทุกเม็ดผมบอกก่อน สภาพสมบูรณ์มาก คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะ อันนี้แทบไม่ได้ใช้เลยเป็นประคำมือหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะโอ้โหหายาก เป็นงานะผมบอกก่อนกว่าจะได้มานะอุ๊ยนี่ สิงห์สามขวัญนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ผมบอกเลยตัวนี้ สวยปรี๊ดเลยนะครับ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนามโพวัดหนองโพโอ้โห เป็นไรวันนี้ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวยๆเลยนะครับต้องขออภัยด้วยพูดผิดพูดถูกเลยวันนี้ นะนี่ สวยจริงนะครับ สวยจริงๆตัวนี้เลี่ยมเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้เลย นะ เดิมๆร่องตาลึกมากนะครับพี่ FC ดู สวยจัดเลยสิงห์ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับนี่ สิงห์ ข้าวหลามตัดนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ดูงานะครับแห้งแก๊ก สิงสวยมาก เลี่ยมตลับเงินนะดูตลับ เงินใบหนึ่งก็ 2-3 พันแล้ว สมัยนี้นะครับ สิ่งตัวนี้ดูง่ายด้วยนะครับงานแกะมือนะครับสวยๆเลยนะสมัยก่อนนี้ หายากนะสิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ และอยู่ในตลับเงินกับเลี่ยมเงินด้วยนะ ผมบอกเลยว่าอยู่ในตลับเงินกับเลี่ยมเงินด้วย PPFC ลองคิดดูแล้วกันหายากแค่ไหนนะครับส่วนอันนี้นะครับนี่ งาแกะนะครับลาหูพ่อน้อยนะครับนี่ เลี่ยมเงินโบราณนะครับเลี่ยมเงินมาเลยนะ นี่อันนี้สวยจริงนะ PPFC สวยจริงจานชัดเจนมากนะ จานชัดเจนมากนะครับเป็นงาแกะด้วยเลี่ยมเงินเข้าด้วยนะครับราคาจับต้องได้ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามผมได้นะครับ ทักมาสอบถามผมได้ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโล่ นะเหรียญโล่เนื้ออาปาก้าลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลังเข็มกัดนะ เหรียญโล่หลังเข็มกัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ ดูจานนะครับดูรอยจานหลังเหรียญชัดเจนมากนะ สภาพสมบูรณ์นะสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ PPFC นี่ เมื่อวานนี้ มี PPFC หลายท่านนะโทรมาสอบถามผมภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมเปิดไม่แพงนะ ราคาที่ผมเปิดไป 7-8 พันเนี่ยไม่แพงนะ เดี๋ยวถ้ายังอยู่นะครับ EP นี้ยังอยู่ขายไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ใช้เองนะครับ ผมไม่ขายแหละรูปนี้ดูง่ายมากนะ รูปนี้ดูง่ายมากเป็นภาพถ่ายยุคต้นๆเลยประมาณ2482ของหลวงพ่อนะครับ ต้นๆเลยภาพถ่ายเก่ามากบานเนี้ย นี่ เก่าไม่เก่าดูเอานะครับ นี่เดี๋ยวเข้ากล้องเล็กให้ดูดีกว่าดูเนื้อใน ก็บอกเลยว่า โคตรสวยนะครับนี่ ดูเก่าจริงนะครับ 7-8 พันไม่แพงหรอก PFC อยู่ในมือเบอร์ใหญ่ๆบานเนี่ยหลายบาทเป็นหมื่นสองหมื่นแน่นอนผมกล้าพูดเลย ขายไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ใช้เองนะครับอันนี้คือเอามาแบ่งปันเลย ทั้งนั้นเลยครับผมเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมอยู่แล้วด้วยไม่ต้องกลัว นะขายไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้เองนะ นี่ ระฆังหลังค้อนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเลี่ยมเงินโบราณเปิดหน้าปิดหลังสวยๆเลย นี่ ระฆังหลังค้อนหลวงปู่ศุขนะฮะเลี่ยมเงินนะครับ องค์นี้เอาแค่ 1,500 ละกันนะครับแบ่งปันไปนะครับนี่ส่วนอันเนี้ย เป็นแหวกม่านมารวิชัยอกใหญ่หน้าใหญ่ยุคต้นข้างเรียบหลวงพ่อกลวย วัดโคสิตารามนะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผงยุคต้นนะ เป็นพระเนื้อดินผสมผงยุคต้นๆนะแหวกม่านมารวิชัยอกใหญ่หน้าใหญ่นะครับหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะแบ่งปันให้ นี่หลุดจองนะครับ เมื่อวานนี้พอดีพี่ FC ผมเขากลัวไม่ทันนะครับเขากลัวว่าจองไว้แล้วไม่ทัน มีหลายท่านที่โทรมาสอบถามนะครับนี่หลุดจองแล้วนะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับเนื้อท้องระฆังเข่ากว้างหลังเตารีดนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ เข่ากว้างหลังเตารีดเนื้อสวยๆนะครับ PPFC นี่ดูด้านตาด้านบนนะครับ ดูเม็ดตาเห็นชัดเจนนะฮะนี่ สวยกริบนะครับ สวยกริบ PPFC ท่านไหนที่โทรมาสอบถามผมว่ายังอยู่ไหมนะครับ วันนี้นะครับเอามาลงแล้ว PPFC ท่านนั้นสามารถทักมา สอบถามได้เลยรอบนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่นะ ติดจองหลุดจองนะครับพอดี PFC ผมเขากลัวไม่ทันนะครับส่วนอันนี้เป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนนะครับวัดสารกุลนะ นี่ สวยๆเลยนะ PPFC แบ่งปันให้ไม่แพงนะครับแบ่งปันให้ไม่แพง นี่ส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้นะหลวงปู่รอดถากเชือกจุ่มรักปิดทองลายตะข่ายเพชรนะครับ นี่ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะครับ ถากเชือกจุ่มรักปิดทองลายตะข่ายเพชรนะครับสวยๆเลยเบี้ยลูกนี้ สวยกริบนะ สวยกริบเลยนะครับสมบูรณ์มากประหลอดไม่ตายนะยังวิ่งอยู่เลยนะครับหน่วงมือนะ สวยดีนะครับลูกนี้สมบูรณ์มากละกันที่ได้มา ส่วนอันนี้ นะครับนี่เป็นตะกรุดเงินนะตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ นะ9ดอก ตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ9ดอกนะครับ PPFC นี่ ตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ9ดอก สภาพสวยกริบเลยนะครับนี่ผมจะบอกเลยว่าสภาพสวยมาก ครบสดครบชุดนะครับ ยกเส้นนะครบชุดยกเส้นสวยๆ PPFC ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อผมทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วส่วนอันนี้เป็นกล่องเงินนะยังอยู่นะกล่องเงิน มี PFC หลายท่านอยากได้อยู่นะ เป็นกล่องเงินโบราณนะครับนี่ กล่องเงินโบราณนะครับอยู่บนหิ้ง นะอยู่บนหิ้งเป็นกล่องเงินนะครับ PPFC นี่ กล่องเงินโบราณผมได้มาแล้วนะเคยได้มาแล้วใบหนึ่ง นะนี่สวยๆเลยนะครับ กล่องเงินนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจานให้บนจานด้านบนสวยๆเลยนะครับนี่ เป็นเงินโบราณนะ หายากอยู่นะครับ สวยๆ พี่ FC ท่านไหนชอบก็ ทักมาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อ ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์063นะครับ797 3771เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้แล้วก็มีรูปภาพ QR Code ของ LINE นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ วันนี้พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยพี่ๆ FC พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่าน วันนี้พูดผิดพูดถูกเลยต้องขออภัยด้วยนะครับก็ พอดีเมื่อวานนี้โอ้โหทุกยุ่งมากๆนะ วุ่นวายหลายเรื่องนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ FC ด้วยนะครับ EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ